ชึบเอาละผมก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่ฟิปกี้เกมเมอร์ทีวีกันอีกแล้วนะผมมีเกม Ark Survival Evolution Mobile นะผมมันมีเกม Ark Mobile เด้อนะ ฟิปกี้เกมเมอร์ทีวีกันอีกแล้วนะผมมีเกม Ark Survival Evolution Mobile นะผมมันมีเกม Ark Mobile เด้อนะผมวันนี้นะผม เพิ่มอยู่ที่เสาเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือความคือเทคนิคใหม่นะผมวันนี้นะผมจะลงดันเจียนเจ้า ดันเจียนของดีโลนะครับผม บอสเจ้าตัวนิ่มนะครับผมอาชาชาชานะครับผม วันนี้ผมก็จะมาลงดันนะครับผมเพิ่มเติมคือความคือเทคนิคใหม่นะผมกับเจ้ากิฟฟินของผมนะผม วันนี้นะผมก็จะมาตามล่าของเทคกันอีกเช่นเคยนะครับผม โอเคนะครับผมไปเริ่มกันเลยนะผมไม่พูดรำทำเพลงนะผม อย่างอื่นนะผมให้แน่อยากไม่อยากจะตายนะผมไป save ก็เลยนะผม save ไปแล้วนะ ไปเลยนะผม อันนี้นะผม อะไรเดี๋ยวนี่นะผมคือจันดันเจ้า ดีโลนะผมหน้าปกจะเป็นเจ้าดีโลนะผม ของเทคก็ตามนี้ครับผม จะเป็นเครื่องทำ kibble เทคนะครับผมชุดเทคครับผม เกาะเทคนะครับผมแล้วก็รั้วเทคนะครับผมแล้วก็จะเป็น โต๊ะเทคหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะผม อันของแล้วผมก็จะเป็น ที่คีเจ้าเทปาติลาเทคนะผมโอเค ไปเลยนะครับ มีเสียงเพลงด้วย โอเคผมได้ไปทำการลองไปเล่นแล้วนะผมสิ่งของที่ผมจะมาเอานั่นก็คือ น่าจะเป็นที่ขี่เทปาเจลานะผมก่อนจะไปนะผมเราต้องซื้อ buff ด้วยนะผมแต่ผมซื้อแล้วไง แล้วผมก็มีเตรียมตังค์เอาไว้ ถ้าเกิดมันหมดเมื่อไหร่ถ้าเกิดหมดเว้ยเดี๋ยว ถ้าเกิดหมดเมื่อไหร่ผมก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ นี่นะผมนี่ก็จะเป็นห้องที่ต้องเปิดกุญแจนะผม ตามผมมาเลยนะผมจะเป็นห้องไปเอากุญแจนะครับผม มันก็จะมีของให้เก็บนะครับเก็บไปเลยเก็บดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวเริ่มไม่แน่ใจว่าเริ่มไม่แน่ใจ เหมือนจะจำผิดหรือเปล่า โอเคนะผมได้ของมาด้วยนะ ได้เป็นอะไรไม่รู้นะผม เดี๋ยวมันก็จะมีกับดักเยอะนะผมเป็นดันมีเดียมนะครับ ช่วงนี้ผู้พัฒนาก็จะเอาดันมีเดียมมาเยอะๆหน่อยนะผมขอด้วยแน่ใจกันนะ เดี๋ยวก่อนนะผมดูของแน่ใจนะผมทุกคลิปลงที่ลงดันผมทำแบบนี้หมด เดี๋ยวนะจ๊ะผมเดี๋ยวนะจ๊ะ นี่ใจนะผมอันนี้ผมแค่คุยกันเล่นนะเพื่อนผมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตก่อนนะครับผม นี่นะผมคือดันเจ้านี่นะผมเป็นดันของนี่นะ นี่นะผม ถูกไหม ถูกด้วยนะผมเป็นทางไปเอากุญแจนั้นนะ โอเคถูกนะผมเป็นทางไปเอากุญแจครับผม โอเคมาถูกทางฮะ นี่ก็จะเป็นเอาของเหมือนเดิมนะผม เก็บของไปนะ ไม่ชัดหรอถ้าเกิดภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะผมเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะ โอเคนะผมทางมาตรงนี้ก็จะไม่มีกับดักครับผมมีแต่กับดักเจ้านี่ กับดักเจ้านี้นะ กับดักไม่ค่อยแรงครับผมห้องแรกครับผมเป็นห้องของเจ้า ทัลเลอร์เบิร์ดนะผม เคยมาเลยครับ ทัลเลอร์เบิร์ดนะทัลเลอร์เบิร์ด โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย สำหรับตัวผมนะผมใช้ดาบฟันยังง่ายกว่านะผม ง่ายกว่าใช้พวกธนูปืนนะผมปืนเทคก็ไม่ได้เอากระสุนมาผมเพราะว่ามันใกล้พังแล้วนะผม มานะผมใช้ดาบจะดีกว่านะ นี่ ดักไว้นะผมเด็กแว้นดันเจียนนะผม โอเคเว็บ3มานะผมเว็บ อะไรยังไม่รู้ครับผม เว็บนี้อะไรโอเคจบแล้วครับผมตามมาเลยนะ ทางนี้ก็จะเป็นทางเอาของนะครับผมจะไม่เอานะเกียร์ไม่อยากไปเอานะ ทางนี้ก็จะเป็นทาง กับดักครับผมขอเรียกไป save ก่อนนะครับ เพื่อความในใจ เอานะผมก็มา save มาเป็นที่เรียบร้อยนะผมนี่แล้วผม ต้องดูให้ดีนะผมดูกระจังหวะนะผม บล็อกเข็มมาผมก็เดินไปเลยนะ ขวานี่ต้องระวังนะ แบบนี้นะผม โอเคมาแล้วเราต้องวิ่งรีบรีบนะผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เสียตูด โอเคโอเคโอเค โอเคตามนี้นะผม วิ่งไปแล้วโอเคครับผม โอเคนะผมทางนี้ผมก็จะเป็นทางเฮ้ยปิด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 ทางนี้นะทางนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไอ้ผมก็จะเป็นกับดักนะผมเป็นทางไปเอาของเทคนะผม ห้องนี้ผมเป็นห้องของเจ้า ไปเลยนะ เจ้าของเจ้าแรกกับเจ้าไทเซราทอมนะผมจะทำให้เราเดินช้านะผม นู่นไปอยู่นู่นนะ วิ่งไปนะผม ยิงไปยิงไปยิงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าไทยอยู่นู่นนะผม ไทยอยู่นู่นไทยอยู่นู่น ทำการยิงไทยไปนะผม ไทยตัวหนึ่งอยู่นู่นนะ ยิงไปนะ ยิงไปโอ้โหกระเด็น กระเด็นกระดอน โอเค อยู่นู่นทั้งหมด ไม่โดนเลย ตายหนึ่งตัวครับผม โอ้ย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 เดี๋ยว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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไง มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โดนสตันเข้าให้นะผมสตันแบบเดินได้นะมึนหัวที่เขาเรียกมึนหัวมันแล้วจะแลดน้อยนะผม ไม่ยิงไม่ยิงไม่ ตอนที่ดันนะผมถ้าผมจะขึ้นให้ตรงหน้า นี่นะผมโอเคมันอยู่ไกลผมก็ใช้นี่ยิง โอ้โห ไม่ไกลแล้วไม่ไกลแล้วนี่มันไกลแล้วไกลแล้วอู้ติดบั๊กติดบั๊กเอาแล้วติดบั๊กโอ้โหว้าวว้าวว้าว กระเด็นไหมกระเด็นไหมกระเด็น ติดบั๊กติดบั๊กเอาไม่ได้ติดบั๊กนี่หว่า โอ้เดี๋ยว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  อีกเว็บหนึ่งครับผมอีกเว็บหนึ่งนะ โอเคดันเดี๋ยวนี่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  โอ้ไม่ได้ระคายเคืองอะไรเลย แหลกนะผมใช้ปืนแหลกนะ ใช้นี่เลย ฟันเลยนะ ปล่อยปล่อยปล่อย แหลกน้อย นี่นี่เรียบร้อยนะผม ตามมาเลยนะผมทางแมวของเทคนะผม เหมือนเดิมนะผมใครไม่แน่ใจนะผมไป save ผมไม่แน่ใจไป save เป๊บ โอเค โอเคนะผมมาแล้วนะผม นี่ผมพวกเราทำให้ต้องกะจังหวะให้ดีเลยนะผม รู้สึกเบอร์ผมเลือดลดอ่ะ กินเลือดก่อนนะผมนี่ครับผมจังหวะที่มันไปได้นะผมคือมันมาแบบ ค่อยๆนะผมเนี่ยผมคลิปนี้นะผมโอ้คลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ลงก่อนจับกิกานะครับผม ผมจะลงก่อนจับกิกานะผมเพราะว่า ตอนแรกไม่ได้ทำจับคลิปจับกิกานะผม แล้วผมจะลงคลิปนะผม วันเสาร์ที่นะผมส่องคลิปเลยทีเดียวนะผม เพื่อเป็นการชดเชยด้วยนะผมโอเคกินยานี่ไปนะให้วิ่งเร็วนะ เราจะต้องหาจังหวะดีๆนะผมจังหวะที่มันค่อยๆนะครับ หาจังหวะนะครับหาจังหวะก่อน เร็วๆเร็ว หาจังหวะดีๆนะผมไม่งั้นตายนะ ห้ามเดียวแบะเลย นี่จังหวะนี้นะผมวิ่ง เอ้าเข้ามาพอดีเลย นี่ผมเป็นของ ดีโลนะผม ดีโลตัวเบ้งนะผม ตัวบักเอ็กนี่บักเอ็ก บักเอิกตัวบักเอิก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  บักเอิกบักเอิกบักเอิก เฮ้อบักเอิก นี่ครับผม เหมือนจะเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะผม เกาะนะผม เกาะ 100% ผมไม่แน่ใจอ่ะ นี่นี่นี่ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน นี่ โอเคโอเค ใช้ได้ผมใช้ได้อยู่ ตัวอะไรมาฟันหมดนะ ไม่เหลือ มันวิ่งเร็วมากเลย โอ้นี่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  โอเคมาเร็วดิโดโด มันวิ่งมาแล้ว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 อุ้ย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 โอเคผม มาอันต่อไป เว็บสุดท้าย หยุดนู่น ทำการยิงสวนไปทีนึง เอาระวังด้วยนะผม โอเคเสร็จแล้วหมดแล้วนะผมทำการหยิบของไม่จำเป็นออกไปทิ้ง ของไม่จำเป็นทิ้งนะผม เอาจริงเลยนะจริงเลยนะ โอเคแค่นี้พอแล้วกัน ของเทคครับผม จะอยู่ฝั่งนี้ครับผม ตรงไปเลยนะผมแล้วก็จะมีทางนี้นะผม ให้ตรงมาทางห้องเขาเรียกว่าอะไรอะยูโดยูโดไม่ใช่นะมันขออีกอย่างนึงนั่นมันแบบคอมไม่ดีนะผม อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอันนี้อะไรวะอ่านนะผม นี่นะผม ห้องชื่ออะไรวะ ดิโล เนี่ยผมมันจะเป็น ของเทคนะผมผมขออนุญาตไป save นะผมเพราะว่าผมจะได้ที่ขี่ไปกาเทกานะผม โอเคนะผมเอาของขวัญแป๊บนึง เมื่อกี้ได้ของที่มันไม่ต้องการมานะผมโอ้โหแบบ มันหายากครับผม ขี้เกียจแล้ว มาแล้วผม ทีนี้ห้องนี้มันก็จะมีห้องให้เก็บของครับผมเก็บของไปเลยนะ เก็บของไปเลย เก็บของเก็บของเอาเก็บของด้วยนะฮะ มันก็มีเก็บของต่างๆครับผมของพรีเมียมมาอยู่ตรงไหนบ้างนะผม อันนี้จะได้มาเป็นอะไรไม่รู้นะ โอเคผมจะไปเลยนะครับผม มันจะมีทางให้กระโดดด้วยนะผมทางนะผมทุกคนจะต้องไป save นะผม อะไรวะ มันเป็นทางที่ยากมากเลยนะผม เมื่อกี้มีเสียงอะไรไม่รู้ใครมาไม่รู้ฮะ ทางป่ะทุกทางปะวะ ทุกทางผมทางนี้เป็นทางไปนี่นะผม อันนี้ผมก็จะเป็นห้องของ เจ้าอะไรไม่รู้นะผมเข้าไปดูกัน อ๋อห้องของเจ้าแมงมุม นี่ครับผมแมงมุมเพียบเลยนะครับ โอ้โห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  โอ้โห เดี๋ยวก่อนพวกแกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหห้องนี้ห้องเจาะเกาะนะผม จะลักษณะนะผมเจาะเกาะแน่ๆเลยฮะ จะมีเจ้าตะขาบด้วยนะผมเห็นนะครับ แต่เบิร์ดก็จะตีแรงนะผมแต่ว่านัดเดียวตายนะผม โอ้โหโอ้โหถ้าเกิดว่ายิงเจ้าตะขาบมันก็จะเกิดมาเรื่อยๆนะผม ตะขาบตายแล้วนะผมตะขาบตายแล้วว้าวเย่ ยิงเลยบอมไปบอม ตุ้ม ตายเลยนี่ละนาด ตุ้ม เฮ้ยเดี๋ยว ตุ้มไป ลุม โอเคครับผม เหมือนมีตัวหนึ่งด้วยไง โอเคทีนี้จบแล้วนะผม ตอนนี้ก็จะง่ายนะผมแต่ว่าเจาะเกาะครับผมเจาะเกาะ 100% น่าจะใช่ครับผม โอเคทางนี้นะผมมาตามมาเลยนะเก็บของก็เก็บไปนะผม เก็บของเก็บไปได้นะผมเก็บได้เก็บไปเลยฮะ ไปเป็นอะไรอย่างอู้อันนี้จะเป็นของพรีเมียมแน่ๆเลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกของนะผมให้ไปเก็บได้เลยนะ ใครจะเก็บก็เก็บผมเก็บดีกว่าอยากเก็บ พอเก็บนะผมมันก็จะเพิ่มเวลาให้เยอะๆให้นะผมก็เป็นอะไรที่ดีเลยนะฮะ อะไรวะ อู้เลือดลด เดี๋ยว เลือดลดผมลดนะฮะแถวนี้มีที่เติมน้ำป่ะไม่รู้ โอ้ตกใจมาเลย โอเคครับผม นี่ห้องกุญแจ นี่ผมกุญแจอยู่นี่ฮะเก็บไปเลย เสียงเหมือน เทปาเจล่าเลย เทปาเจล่าอู้ตกใจ มันนี่เสียงเหมือนเทปาเจลาเลยอะอยู่ไหนเอ่ย นี่ปะนี่ปะ ตรงนี้เหรอตรงนี้ไม่มีเออ เอาไปเลยนะโอ้ยเดี๋ยวมึงเห็น ทำไมเลือดผมเหลือแค่นี้ เดี๋ยวมึงเห็น เดี๋ยวผมติดสถานะอะไร ก็ไม่ได้ติดอะไรนี่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวเลือดกำลังลดรัวๆเลยครับ เดี๋ยวนะเลือดผมกำลังลดอ่ะทำไมอ่ะอยากรู้ ผมคิดว่ามันน่าจะไปโดนนี่นะ อะไรสักอย่างครับผมเอาไป ตามมาเลยนะผมวันนี้ฮะ ตอนแรกไม่ลดขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าตอนที่เจาะเกาะ เอาตามมาเลยนะผม อาจจะเป็นทางนี้ดีกว่า เอามา ทางนี้ ว่าอะไรทำไมผมวิ่งเร็วแปลกๆอ่ะ หรือจะเป็นเพราะแบบนี้ โอเคผมถึงตรงนี้แล้วนะ เฮ้ยเลือดลดอ่ะ เลือดลดไม่นะ โอ้โหเลือดลดรัวๆเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ จะรู้อ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ยอ๋อเลือดผมเพิ่มแล้วโอ้ดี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 เลย โอ้เสียวเลยอะครับผม อยู่ดีเลือดผมลดตกใจเลยนะ นี่นะผมคือพวกไม่ระวังนะ เป็นแบบนั้นนะผมเห็นไหม แองแน่งอยู่เหมือนกันนะผมเป็น save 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 โอเคมาไปที่เรียบร้อยนะผม มาเดี๋ยวไปกันเลยนะผม โอเคเหมือนเดิมนะผม เข็มมาแล้วพวกก็ไปนะผม ขวานมาแล้วเข็มเข็ม เข็มมายัง เข็มมาแล้วผม ออกไปเลย ใครกล้าก็เป็นแบบนี้นะผม เอาชึบชึบชึบ ใครกล้าก็ไปเลยนะผมแบบนี้นะผม โอ้เลือดฉันหายไปไหน หายไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้อ โอเคเลือดเพิ่มนะ โอเคก็เหมือนเดิมนะผมกลับทางมาทางไหนกลับทางนั้นเลยจ้า ผมมาเติมน้ำนี่ครับผมก็จะเป็นที่เติมน้ำนะครับผม มาเติมน้ำเลยดีกว่า เฮ้ยไม่เปิดด้วยนี่ว่า โอเคเปิดก่อน ได้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ แต่ลูกขอเติมน้ำก่อนนะครับ โอเคโอเคเติม ได้อะไรมา อ๋อเติมว่าเติมน้ำเติมน้ำ อ๋อได้เป็นที่ขี่หมาปะไม่รู้ไม่แน่ใจผมไปละ ออกไปผมมาทางไหนกลับทางนู้นเลยนี่ เอาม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 านะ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  นะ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  มาตามนี้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะเพิ่มความเร็วนะตรงเนี้ย ต้องกระโดดนะ โอเคนะผมมานี้ถึงนี้แล้วอู้โคตรใช้เวลาเลยนะผมโอเคใช้เวลาทำไมบ้างผมห้องนี้นะผมจะเป็นห้องของเจ้า ห้องอย่างวะอ๋อ ใช่ปะห้องไหมเออแล้วผมห้องนี้เป็นห้องของเจ้าตัว คอปปี้นะผม เสียงโอ้ข้างหลังเลยเหรอ ห้องของเจ้าคอปปี้นะผมเจาะเกาะร้อยนะผม 100% นะผมเดี๋ยวตายเลยนะ เกาะบอกเลยนะผมว่าไม่สำคัญเลยนะผม ตีก็คือตะเกาะนะผม ยิงทีวิ่งขึ้นชื่อเลยนะผม ไม่มีตรงนี้ไหมไม่มี ยิงไปนะผมโอเค เก็บกระสุนเฮ้ย โอ้โห เห็นได้ชัดนะผมเลือดลดเยอะมาก เห็นได้ชัดผมเลือดลดเยอะมากเลยนะ นี่เสียงเทปาว่ะ เทปาอยู่แถวนี้แน่ๆเลยนะครับผม อยากได้เทปาโอ้อยากได้เทปาเจลา เสียง บริแถวนี้สินะ เดี๋ยวนะนี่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  มาได้เดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวดิจ้าเดี๋ยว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  เข้าไก่ก็เร็วนี่ โอ้โห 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 ยังเหลืออีกเหรออ๋อนี่นี่นี่ โอเคเสร็จแล้วนะผม โอเคนะผมห้องต่อไปก็จะเป็นห้องของเจ้า เก็บของก่อน เก็บของกันนะ ห้องต่อไปจะเป็นห้องของเจ้า อะไรวะผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ Archaeopteryx นะผม ใช่ Archaeopteryx นะผม โอเคมา ห้องต่อไปจะเป็นห้องของเจ้า Archaeopteryx นะผม Pteryx นะ ใช่ปะอ๋อใช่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 นะผม มาตามนี้นะผมจะไม่เก็บของนะฝั่งนู้นอ่ะไม่อยากเก็บแล้ว หลบไปดิ เตรียมของให้พร้อมนะผมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไร ห้องนี้เนี่ยผมจะเป็นห้องที่ทำให้เราสรุปได้เลยนะผมมา ใช้ปืนกันไม่ทันเลยนะผม นี่นะผม อะไรอะ นี่นะผมขึ้นราคาสรุปด้วยนะครับ มาทีมาเป็นหลายตัวเหมือนกันนะผม นี่นะผมกินนี่นะผมไม่ให้เราสรุปนะครับ บุกก็ตายนะผม ทำการกินไปนะผมไม่ให้เราสรุปนะครับ มาแล้วมากัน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 แล้ว ยังยิงมีก่อนยังดูอีกยังดูอีกไปตายไปนะผมเหลือเว็บสุดท้ายนะผม โอเคกินน้ำไปนะผม น่าอยู่นี่เลย อ้าวเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเย่ โอเคนะผม ห้องบอสนะผมจะอยู่ทางนี้นะผมห้องนี้จะเป็นเก็บของกล่องเก็บดิมาขอลองเก็บกันหน่อยนะ ขอลองเก็บหน่อยของมีอะไรเอ่ย รู้สึกว่าน้ำหนักจะหมดแล้วอีกนิดเดียว เดี๋ยวเพิ่งดิเพิ่งหมด จะหมดแล้วน้ำหนักจะหมดแล้วครับ พอน้ำหนักหมดปุ๊บ หยุดทันทีเลย ตึ๊บเลย อันนี้ยุบเลยนะ แล้วก็ทำการไปซื้อนะผม ทำการไปซื้อน้ำหนักครับผม ซื้อมาเลย โอเคแล้วก็จะเดินได้เหมือนเดิมนะผม พอกินน้ำผมน้ำหมดแล้ว บอกเลยนะผมมีเทคนิคมาบอกนะผม เดี๋ยว เลือดอยู่ไหนเลือด ของของฉัน นี่ฮะ โอ้ได้ของดีได้ของอะไรมาด้วยอ่ะโอ้โหได้ปืนกากครับผม ได้ปืนมาอ่อนเลยทีเดียวนะผม เตรียมของนะผมมา ห้องบอสอยู่ทางนี้นะผมจากห้องอาคีออฟเทอริกนะผม ก็ลงมาด้านล่างครับผม ด้านล่างทางขวามือผมนะทางนี้เลยนี่ จะเป็นสไตล์แบบนี้นะผม ผมอยากจะลองไม่ save ดูนะผมอ่ะ ผมลองไม่ save ดูนะ ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ตายนะผมเพราะว่ามันกาก เอ้ยมันก็ไม่ได้กากอะไรนักหนาผมแต่มันก็ดีใช้ได้ผมมีเทคนิคการสู้นะผมอ่ะ เทคนิคการสู้ของผมจะเป็นแบบนี้มาครับ ทำการกินแล้วเรียบร้อยนะครับผม ผมจะกิน ผมไม่กินยาวิ่งเร็วดีกว่าผมเสียเลือดไง มันกินยานี้ไปนะผม แล้วขอกินยานี้ไปด้วย เอาไปเลยนะ มิม เอาละครับผมนี่นะผม เจ้าตัวนิ่มนะผมมาแล้วมันรู้แล้ว เจ้าตัวนิ่มนะผม โอ้ยแหลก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  อุ้ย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  แหลกขออภัยนะผม เทคนิคครับผม มายังไม่ดูเลยมาครับ ถ้าเกิดมันกำลังเนี่ยหมุนหมุนมันนะผม ให้เราทำการวิ่งครับผม ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ครับผม ทำการแบบนี้ครับผม เลี้ยวหลบนะผม ทำการเลี้ยวหลบทันทีนะผมเพราะว่ามันจะมาชนทุกคุมทิศทางมานะผม ยิงไปนะผม นี่แบบนี้นะผมมันก็ไม่โดนเราแล้วนะครับ สังเกตได้เมื่อกี้นะผมแล้วเวลาที่มันกิ้งนะผม เราไม่สามารถที่จะยิงมันได้นะผม นั่นๆไปแล้วไปแล้ว นี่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  เห็นได้ใช้ผมมันยิงไม่เข้านะครับ นี่ผมยิงไม่เข้านะผมเวลามันกิ้งนะผม ยิงไปเลย โอ้เดี๋ยว ยิงไปยิงไปยิงยิงว้าวกระเด็นกระเด็นกระเด็นกระดอนเลย อู้อู้เอาโดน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  อู้แหลกแหลกแหลกขออภัยนะผมถ้าเกิดทางบ้านแหลกนะผม โอ้ว้าวดีจ้าเพื่อน โอ้ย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 ยิงยิงยิงนะผมให้ปืนยิงอะ โอ้อยากใช้บาซูก้ายิงมั่งอะ โอ้โห เดี๋ยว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  ยิงจากหน้าไปอะ นี่ครับผมโดนโดนโดน ไปแก้ว หน้าไปนะผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปรับเป็นอันนี้นะผม เดี๋ยวปรับก่อนนะ โอเคปรับเป็นอันนี้ผมจะไม่แหลกครับผม มาครับผม มายิงมันนะ เหลือ30,000แล้วนะผมมันเหลือ30,000แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รู้สึกมันเหลือ30,000ไวมากเลยนะผมเลือดมันนะ แล้วก็ใช้ช่วงที่มันติดบั๊กให้เป็นประโยชน์นะผม ทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรของมัน นี่นี่ยิงไปเลยนี่ไง มันมาแล้วมาแล้ว ดีใจเพื่อน นี่ยิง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  ยิงครับผมเลือดรัวเลยนะครับผม เทคนิค รีนี่เลือด20,000แล้ว20,000แล้ว เห็นได้ใช้ผมก็เป็นทุติกากใช้ได้อยู่นะผม โอ้โหยิงแหลกครับผม อุ้ยของแตกแล้วแตกแล้ว โอ้โหเดี๋ยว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 เจ้านายเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าตัวนิ่มเอ๋ย เอ้ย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  โอเคทำแบบนี้นะผม นี่ผมมันไม่โดนเราแน่นะผม นี่ยิงไปยิงไปเหลือ10,000กว่าแล้วนะผมเหลือ9,000กว่าแล้วนะผม อุ้ยอุ้ยโดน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  ยิงไปยิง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  เหลือ7,000แล้วนะผม อีกแป๊บเดียวผมก็คิดว่ามันจะตายแล้วนะผม ตายฉันหน่อยนะ ตายแล้วผมจะตายแล้ว 700นะผม โอ้โห ยิงไปยิงไป ยิงไปเรียบร้อยไปแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมนะครับผมนี่ก็เป็นการลงดันนะครับผม ลงดันเจ้า อะไรวะกิโลนะครับผมตอนนี้ผมเจ็บคอมือเลยนะครับผมพังครับผม วันนี้เป็นไงครับผมของสะพานนะตัวนี้ครับผม กูตายอ่ะช่วยกูที ไม่ช่วยนะผมตอนนี้ผมก็ทำการสูญเสียนี้ผมนะผมเสียงดีกว่านะ ขอถ่ายรูปสักหน่อยนะครับผม เซลฟี่เขาเรียกเซลฟี่ เซลฟี่แป๊บ นั่งอ่ะ ไม่นั่งดีกว่า เซลฟี่นะผมเขาเรียกว่าคนเซลฟี่ต้องใช้เวลานะผมมา คนเซลฟี่ต้องใช้เวลาหน่อย เงียบเข้าให้ เรียบร้อยนะผมเซลฟี่เรียบร้อยนะ เร็วๆเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็ย่างเอาแล้วผม ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมที่สำคัญนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งงิ้งกุ้งงิ้งนะผม ที่สำคัญนั่นแหละครับผมติดตามให้ด้วยนะผมขอกดไลค์ผมนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะผม กดได้หน่อยนะผมกับการลง dungeon นะผมสับ โอเคบ้านนี้ กับการลง dungeon ของผมนะผมตามล่าของเทคนะผมที่จริงผมได้ของเทคแล้วนะผม ของเทคที่มันดีๆผมคิดว่าอยากได้ผมได้มานะผมก็เลยลงครั้งที่2ของผมเพื่อมันจะได้ของ element เยอะนะผมโอเคนะผมก็ขอกล่าวกับขอกล่าวใช้ครับผม ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผมผมจะพยายามอัดคลิปนะผมให้ได้เยอะๆนะผมโอเคแล้วครับบ๊ายบายไปเลย